Close up หน่อยนะครับ fret ไม่ไหว มีต้องเลเวลนะ ยังไม่ต้องรี แต่แบบเนี้ย มันแบนได้ยังไงเนี่ย งงเหมือนกัน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว level fret ไปนะครับ แล้วก็ คอน่าจะยังใช้ได้นะ อ่ะ ดู body หน่อย มันก็คือเขียงธรรมดาเนี่ยนะ piezo ไม่รู้ของเดิมหรือเปล่านะ แต่สายยาวมาก คือผมคิดว่าผมจะหา piezo อันอื่นมาเปลี่ยนดีไหม เพราะเสียงเบานะครับ เสียงเบาอาจจะมาเพราะว่า saddle เนี่ย ฐานไม่ตรงนะ ถ้าเพื่อนๆมองด้วยตาเปล่าก็เห็นเนี่ย ตรงนี้มันแหงนขึ้นอ่ะ อันไหนด้านบนด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวลองเปลี่ยน saddle ดูก่อน ถ้าเปลี่ยน saddle แล้วเสียงดังก็รอดไปนะฮะ ตรงนี้เป็น hub ไม่มีอะไร แปะไว้เท่ๆ เอาไว้ร้อยสายไฟ มีรางแบตเตอรี่ แล้วก็ piezo อยู่นี่ สายเงินนะฮะ output เป็น3ขา เป็นสวิตช์ด้วย เสียบแล้วติดนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยน output jack แต่ว่าน่าจะยากแล้ว เพราะว่าถ้า3ขาต้องใช้3ขา เสียบ on นะครับ เสียบเพื่อ on แล้วก็ piezo อยู่นี่ ถ้าจะเปลี่ยน piezo เห็นไหม เดี๋ยวส่องไฟก่อน piezo อยู่นี่ใต้นี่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 ชัดๆเลย ทีนี้เนี่ยเสียงเบาไม่รู้เกิดจากอะไร เดี๋ยวต้องลองเช็คดู ลองเปลี่ยน saddle ดูก่อน อ่ะ ไปต่อ